สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสแวะมาทำงานแถวนครปฐม คนพื้นที่แนะนำให้มาทานข้าวหมูแดงนายฉั้ว นะครับ ก็จริงๆข้าวหมูแดงที่นครปฐมเนี่ยมีหลายร้านเนาะ แต่ว่า ถามใครที่นครปฐมก็แนะนำให้มาทานร้านนี้ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง หมูกรอบชิ้นใหญ่อยู่ นะครับวันนี้เราก็สั่งข้าวหมูแดงหมูกรอบนะครับ คนละจานแล้วก็มี บะหมี่มีเส้นหมี่ เดี๋ยวลองมาชมกันครับว่าจะเป็นอย่างไร
พี่ ชาเย็นกับโอเลี้ยงใช่ไหมคะ
พิกัดร้านนี้อยู่ที่ตลาดล่างซอย 3 นะครับ ถามคนแถวนั้นก็จะรู้จักแทบทุกคน ถามตั้งแต่แม่ค้าขายกล้วยแขกถามวินมอเตอร์ไซค์ ว่าทานข้าวหมูแดงไปร้านไหนดีก็แนะนำให้มาร้านนายฉั้ว นะครับตลาดล่างซอย 3 เดี๋ยวมาชมกันครับว่า แต่ละเมนูน่าทานไหม นะครับ ร้านก็จะเป็นร้าน ดั้งเดิมเก่าแก่นะครับ ดูจากบรรยากาศก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นของเก่าซะส่วนใหญ่ คนขายก็อายุเยอะแล้วนะฮะ ร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิมอยู่คู่กับนครปฐมมานาน แล้วก็ส่วนใหญ่คนนครปฐมก็จะแนะนำให้มาทาน ข้าวหมูแดงที่ร้านนี้ นะครับ
เอา เส้นหมี่แห้งหมี่ขาวครับ
เนี่ยข้างหลังตัวหนึ่ง45
เอา11ก่อนเรายกไป มี
นี่อะไรอะครับผม
กาแฟ
กาแฟ
OOM 123
กดเลือกอ่ะด้านมุมซ้ายล่างมันมีให้
โรลลิ่ง ลี
ก็ดีแล้ว
ก็ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมู แล้วก็มีเครื่องในหมู นะครับ ก็อร่อยดีครับ เครื่องในก็ไม่เหม็นคาวนะครับ ส่วนข้าวหมูแดงหมูกรอบเนี่ย หมูแดงหอม เตาถ่าน ส่วน น้ำราดก็จะหวานๆเค็มๆพอดีพอดี นะครับ ใครมีโอกาสได้ผ่านมาแถวนครปฐมก็ลองแวะมาชิมกันดูนะครับ ร้านนายฉั้วอยู่ตรงข้ามกับองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ตรงนี้เขาเรียกตลาดล่างซอย 3 ถามคนพื้นที่รู้จักกันทุกคนครับ